สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มเป็นการกดถูกใจบวกกับติดตามนะครับจะได้2อย่างพร้อมกันเลยนะทุกคนอันนี้ก็ดีมากๆเลยทำยังไงนะครับมีกี่ขั้นตอนนะครับก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอผมแล้วไปทำตามกันได้เลยอย่างแรกเลยนะไปที่ Google ก่อนนะครับพิมพ์ตามผมเลยนะครับว่า smmdola.com นะ จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วกด Enter ไปเลยนะ มันก็เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับให้กรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านไปได้เลยหน้านี้แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับสมัครใช้งานอยู่ตรงนี้เลย ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับก็กรอกให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับ พอสมัครแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์นะครับ SMM Dollar นะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับก็มาดูตรงหมวดหมู่ก่อนหมวดหมู่นะครับตอนนี้นะครับจะเป็น Facebook TikTok Instagram เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เพิ่ม Instagram ขึ้นมาแล้วแค่ทุกคนนะครับทำการดูบริการ Instagram กันได้เลยนะแล้วก็ดูบริการอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ส่วนผมก็จะมาในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจอันนี้นะและดูตรงบริการนะครับบริการก็จะเป็นเพิ่มถูกใจนะครับติดตามแฟนเพจนะครับมีอันเดียวเนาะก็เลือกไปเลยและเจอคำอธิบายนะครับกับหมายเหตุนะครับให้ทุกคนทำการอ่านเลยนะครับอันนี้พออ่านแล้วนะครับเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์เพจของเรานั่นเองเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์น้องหมานี้นะครับ Copy ไปแล้วกดวางได้เลยนะครับแล้วเจอจำนวนนะครับก็ขั้นต่ำอยู่ที่50นะครับก็สูงสุด 200,000 ก็จะเป็นจำนวนที่เรา เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเท่าไหร่แต่ขั้นต่ำอยู่ที่50นะครับผมก็ปั๊มแค่50ไปนะครับ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับให้ทุกคนกดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลย ระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทุกคนทำการรอยอดการกดถูกใจกับติดตามเพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเองก็รอแป๊บเดียวนะครับก็ทำการรอก่อนนะสักพักหนึ่งหรือว่าแป๊บเดียวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าทุกคนนะครับ ทำสนใจนะครับก็ทำมีหมวดหมู่อื่นๆอีกนะก็ลองเลือกบริการกันดูส่วนผมก็มาทำอันนี้ให้ดูก่อนเนาะในระหว่างที่รอนะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับอยู่ตรงนี้เลย ไปเป็นรหัสออเดอร์ด้านหน้านะครับสถานะกำลังดำเนินการคงเหลือ50นะครับแล้วก็มีบริการค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์บอกเรานะครับว่าเราทำอะไรไปนะครับใน ที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินการเติมเงินนะครับจะมีอยู่4ช่องทางจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคาร True Money Wallet Crypto และ Perfect Money นั่นเองให้ทุกคนนะครับทำการเลือกดูเลยเดี๋ยวผมจะสแกน QR ให้ดูนะครับยอดเงินตัวนี้นะครับกรอกไปเลยนะแล้วกดคำว่าจ่ายได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนเลยนะครับพอสแกนแล้วหน้าเงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ที่ผมวงไว้นะตรงนี้เลยหรือไฮไลท์ตรงนี้นะก็รอไม่นานนะครับเดี๋ยวระบบเติมให้อัตโนมัติทุกคนเองนะครับรอไม่นานจริงๆในหัวข้อนี้นะหัวข้อต่อไปนะครับบริการทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของ SMM Dollar นะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ให้ทุกคนเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับถูกใจไหนนะครับ ติ๊กไปเลยนะครับ ดาวด้านซ้ายมือแล้วก็กดคำว่าดูด้านขวานะครับ ให้อ่านหมายเหตุนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อไป ก็ถ้าออเดอร์ของทุกคนนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรนะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ให้มาหัวข้อนี้ ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความนะครับ กดส่งตั๋วไป เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะจัดแจงปัญหานั้นและก็แก้ปัญหานั้นให้นั่นเองนะครับ ก็มาหัวข้อตั๋วหน้านี้นะหัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลย Copy ลิงก์ของตัวเองไปนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะถ้าเพื่อนฝากยอดผ่านลิงก์เราเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ 3% นั่นเองก็ได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะครับหัวข้อนี้นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมมารีวิวเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับ หัวข้อก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตไปดูการกดถูกใจกับติดตามก่อนนะครับ ยอดเดิมนะครับ 3232ลอง refresh ก่อนเลย ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น 8181 เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้นะ การกดถูกใจกับติดตามมันจะขึ้นพร้อมกันเลย ก็คุ้มมากๆเลยนะครับ ได้ทั้ง2อย่างเลยนะ ก็จะเป็นการเพิ่มการตลาดให้เพจนะครับ หรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือของเพจนั่นเองถ้าทุกคนนะครับสนใจนะครับ พิมพ์ไปใน Google เลยนะครับว่า smmdollar.com นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ก็ลองมาดูบริการอื่นๆกันอีกนะครับนะ ก็มีหลายอย่างเนาะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ